พี่น้องเอ๋ยเก้าสิฮ้างสิบสิฮ้าง ขอให้ฮ้างแต่ไร่นาสวน ส่วนว่า เอฟ ซี กับบ่าวบุญมีอย่าสิมีวันฮ้าง อย่าสิไล่ล่าถิ่มกลางทางปะปล่อย ปะให้ช่องน้อยๆบ่าวบุญมี ชาแนล กินแห้วจนซาลือเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งซ้ายฝั่งขวาภายในต่างประเทศสหรัฐอเมริกาอังกฤษเยอรมันอิตาลีโอ้ยอยู่ทั่วทุกมุมโลกดาวอังคารนำพี่น้องว่าสบายดีผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วอ่าแม่ฮ้างนางไม้เด็กๆน้อยเด็กกระเทยนำเนาะ <laughs> จะน้อยสิว่าสวัสดีแต่คนอื่นกระเทยบ่สวัสดีนำเพิ่นสิน้อยใจเพิ่นสิฝ่ามือใส่หูว่ามันมีตับอีหัวสักทวนจิ้มลงหม้อเอ่ออบวุ้นเส้นนี่สิบ่ได้เอิ้นรถเอ่อกู้ภัยมางัดเอาบ่าวบุญมีออกมาพุ่นบ่พี่น้อง <laughs> จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เว้าก็บ่ได้หัวพี่น้องบ่เอาผัวก็บ่มีลูกเพิ่นว่า <laughs> บางคนก็ว่าบ่เอาผัวก็มีลูกได้ <laughs> ก็ได้คือกันเนาะแต่ว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวเพิ่นอย่าสิไปก๊อปปี้เพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> เอาเพื่อเป็นการบ่เว้าหลายยายห่างเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเอ่อมื้อนี้บ่าวบุญมีก็นำเอาเมนูมานำเสนอพี่น้องอีกคือเก่านั่นก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นพี่น้องมื้อนี้จะมาเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นให้พี่น้องกินเนาะก่อนจะไปฮู้ส่วนผสมต่างๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวบุญมีฝากช่องน้อยๆบ่าวบุญมี ชาแนล ไว้กับพี่กับน้องก็เนาะขอฝากอ่าแชร์ฝากได้ฝากกด Subscribe ฝากติดตามบ่าวบุญมีนี่เด้อให้กำลังใจบ่าวบุญมีกดบักกระดงไว้นี่นะพี่น้องให้มันดังกงๆอ่ะมันจังสิดังแฮงผู้ลางคนมาอยากดังแฮงคือบ่ของเพี้ยนหลวงพ่อเพิ่นมาตีเอาโอ้ยเอามาตีหลวงพ่อแล้วสิค้อนตีเพี้ยนแล้วสิฟาดสวงหน่อยเอาสิบ่งอน้องของปันเกียวดวงห้าสิบบาทเพิ่นบ่พี่น้อง <laughs> เอาก็จะแนะนำไอ้พระเอกในท้องเรื่องเด้เนาะก็กุ้งอ่ากุลาครึ่งกิโลมีก็มาผ่าหลังคือกันล้างทำความสะอาดเอาขี้เอาไส้มันออกเรียบร้อยวุ้นเส้นเนาะขิงก็หอมแดงทุบบุบๆประมาณ สองสาม หัวแล้วก็มันหมูอันนี้มิตรพริกไทยเด้อบ่าวบุญมีทุบแตกๆแล้วก็ใส่ถุงผ้าขาวกระเทียมทุบบุบๆอืมแล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนอ่าอันนี้ก็เห็ดหอมบ่าวบุญมีแช่ต้มลวกน้ำร้อนเรียบร้อยเนาะเพื่อให้มันนิ่มอ่าเพื่อให้มันมีใส่รสชาติเข้าไปจักหน่อยแล้วก็จะมีเอ่อเหล้าจีนน้ำมันงาเนาะอืมมีขนอรสดีเนาะที่บ่าวบุญมีใส่แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลสามช้อนชาแล้วก็น้ำมันหอยสามช้อนเอ่อโต๊ะแล้วก็ซีอิ๊วดำพี่น้องซีอิ๊วดำนี่บ่าวบุญมีก็ผสมสีแดงส้มสีผสมอาหารจักหน่อยพี่น้องเพื่อให้เกิดมันเป็นแบบคล้ายๆแบบดำสีเลือดนกหั้นนะพี่น้องบ่ให้มันดำแฮงเวลาเราอบวุ้นเส้นมันจะออกสีแบบออกสีแบบเหลืองๆดำๆเหลืองๆจักหน่อยบ่ให้มันดำปื้อเลยนะพี่น้องมันสิบ่น่ากินดำปื้อเอาสำหรับหูเครื่องผสมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวบ่าวบุญมีจะเอาพวกเครื่องหอมนี่อ่าลงไปเจียวกับไอ้มันหมูก่อนเนาะพี่น้องให้มันเกิดความหอมก่อนแล้วจังเอากุ้งเอาวุ้นเส้นเอาขั้นตอนต่างๆลงเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อเนาะพี่น้อง เอาก่อนอื่นหมดก็เอาหม้อลงไปแล้วก็เอามันหมูตามเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงไป ร่วนให้น้ำมันมันออกให้น้ำมันหมูออกก่อน อืมเอาก็เอาขิงลง ลงไป กระเทียม หอมแดง รากผักชีพี่น้อง โอ้ยพี่น้องว่าแต่เครื่องอบนี่ก็เครื่องหม้อแล้ว <laughs> เออมันจังสิหอมเนาะพี่น้องเนาะเออ เอาหลังจากเอาเครื่องหอมต่างๆลงไปแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็คั่วมาได้สักพักมันก็ เริ่มกลิ่นหอมเริ่มจะออกเริ่มจะโซยออกมาใส่ดังมาเตะดังบ่าวบุญมีเลยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยสิบ่หงายทวนซะว่าเนาะกลิ่นหอมเตะดังเอา <laughs> เอาคั่วมาสักพักแล้วมันก็ หอมแล้วเนาะก็โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะเติมน้ำ เติมน้ำแล้วก็จะเอากุ้งลงเนาะพี่น้องเติมน้ำ โอเค พอเติมน้ำลงแล้วก็จะตามด้วยรสชาติเนาะพี่น้อง น้ำมันหอย ที่เราได้เตรียมไว้ ใส่เบิดพี่น้อง ล้างเอาน้ำถ้วยนี่ความแซ่บมันอยู่ในติดอยู่น้ำถ้วยนี่แหละ <laughs> น้ำตาลทรายพี่น้อง แล้วดิตอนแนะนำมันลืมบอกพี่น้องนี่มันใหญ่เมกกี้ฟ้าเขียวนำเนาะ อ่าส่วน โต๊ะหนึ่งพี่น้องเออเติมลงไปบ่เป็นหยังลืมแหน่น้อยหนึ่งก็บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง <laughs> นอลงเนาะ ขนอ แซ่บคือเก่า เม็ดพริกไทยลง น้ำมันงาลงจักช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ จะได้หอม ซีอิ๊วดำพี่น้องที่ตีที่ผสมสีไว้นี่สีมันให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆสีมันจะบ่ดำ คือมาตั้งแต่น้ำมันนะเพราะว่ามาผสมสีแดงสมใส่ไปก่อนจัก ช้อนชาหนึ่งเนาะเบิ่งก่อนเบิ่งสีมันก่อน หลังจากบ่าวบุญมีใส่เพิ่มสีเอาอีกเพิ่มเอาอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องมันยังบ่ทันสีบ่ทันได้ปานใด เฮาต้มต้มเฮาเบิ่งสีน้ำไปก่อนเนาะ หลังจากน้ำเดือด เฮาเอาน้ำลงแล้วมันเดือดแล้วจั่งเอากุ้งลงพี่น้องมันจั่งสิบ่คาวกุ้ง เอาหลังจากว่าน้ำมันเดือดแล้วก็เอากุ้งลงเลยเนาะพี่น้องกุ้งลง อืม กุ้งลงก็ ต้มให้กุ้งมัน อันนี้ก่อนพี่น้อง หลังจากเอากุ้งลงก็เอาฝาปิดหลังจากเอากุ้งลงน้ำเดือดแล้วก็เอาฝาปิดเด้เนาะพี่น้องหลังจากเอาวุ้นเส้นลงน้ำเดือดแล้วก็เปิดเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง อืม อย่าต้มโดนกุ้ง เอาพอวุ้นเส้นสุก ซาวมึง เห็นป่ะเส้นมัน เส้นมันจะบ่ออกดำนะ มาซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งเส้นวุ้นเส้นก็ได้เนาะว่ามันสุกหรือบ่ เอาวุ้นเส้นใกล้จะได้แล้ว เอาต้นหอมลงเนาะ ดิ้นยินเอาน้ำออกเทน้ำออกวันนี้พี่น้องเพื่อว่าสิให้มันแห้ง ดิ้นน้ำออก เดี๋ยวเราต้องไปตั้งไฟอีกเนาะ อ่าให้อบให้น้ำมันแห้งออกไปอีกแล้วจังเอาเหล้าจีนลงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ จังสิเอาออก เอาหลังจากเราเราเอาน้ำออกเนาะเราเอาน้ำออกแล้วก็มามาตั้งไฟอีกรอบนึงเนาะ อ่าเพื่อว่า ให้มันน้ำมันแห้งเบิดจากก้นหม้อ ให้มันแห้งบ่ให้มันแฉะอืม เรามาอัดไฟขึ้นแล้วก็เหล้าจีนสาดลงจักหน่อยให้มันเวลาเปิดฝาออกเวลาไปเสิร์ฟค้าเวลาหรือว่าไปเปิดออกเวลาเรากินมันจะ กินเหล้าจีนมันจะโซยขึ้นมาหอม เอาอัดไฟขึ้นเลยเนาะ หลังจากเราอัดไฟมาก็เส้นมันเริ่มแห้งแล้วเนาะพี่น้องก็ เอาเหล้าจีนลง เหล้าจีนสาดให้มันถูก หม้อจักหน่อยมันสิหอมบาดเอา อัดไฟอีกรอบแป๊บเดียวเอาบัดนี้ เอาเอาเนาะพี่น้องบัดนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย เอาโยมากะสิเทใส่ เทใส่ถ้วยเนาะ ก็พอดีพี่น้อง ยังเป็นอ้ายตัวๆอยู่เพราะว่าโยออกมาก็เทเลย เออเส้น เส้นมันก็จะบ่ดำพี่น้องเดี๋ยวแต่งจานจักหน่อยหนึ่ง เอาก็เป็นจั่งใดพี่น้องก็จบไปอีกหนึ่งเมนูเนาะสำหรับอ่ากุ้งอบวุ้นเส้นของบ่าวบุญมีเนาะ เออเป็นจั่งใดสีสันหน้าตาพี่น้อง พอกินได้อยู่บ่เดี๋ยวบ่าวบุญมีสิตักเส้นให้เบิ่งเด้อ อ่าเส้นมันก็จะออกสีนี่ มันจะบ่ออกสีดำเด้พี่น้อง อืม สีสันหน้าตาพอกินได้อยู่บ่พี่น้องเส้นนุ่ม อืม เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามบ่าวบุญมีนี่เด้อขอขอบอกขอบใจสำหรับผู้เพิ่นติดตามบ่าวบุญมีมาตั้งแต่คลิปเริ่มต้นจนฮอดคลิปปัจจุบันก็หวังว่าพี่น้องจะให้การสนับสนุนติดตามบ่าวบุญมีตลอดไปเนาะอ่าช่องบ่าวบุญมีจะอยู่ได้ก็ญ้อนพี่น้องให้การสนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบุญมีเนาะเพื่อสรรหาหานำหาเมนู ใหม่ๆแปลกๆมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องก่อนไปขออวยชัยพรพี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงกันสุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าจนมีเงินใช้กันได้หลายเอ่อร่ำรวยร่ำรวยถือหวยกันทุกงวดทุกงวดแล้วแบ่งมาให้บ่าวบุญมีนำแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเพื่อบ่าวบุญมีสิได้ไปซื้อของมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะตอนนี้เงินเดือนออกก็เบิดไปได้แล้วพี่น้องเออถ้าเมียเราหายหัวอยู่ ใจมันมักเนาะพี่น้อง เอ้าบ่ว่ากันสู้กันไปพี่น้องเออ เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าคลิปนี้จบส่ำนี้ก่อนเด้อบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่ไปก่อนไปกินกุ้งอบวุ้นเส้นเส้นนุ่มๆก่อนบาดนี้ <laughs> มาเด้อไผอยาก